สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ช่วง สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันว่าชาวพฤษภช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ชาวพฤษภต้องมีเรื่องดีนะคะ เป็นช่วงครึ่งเดือนหลังที่มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น นะคะ เนื่องด้วย เนื่องด้วยดาวอาทิตย์ย้ายตั้งแต่ สิบสาม กุมภามานะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายมาเนี่ยได้อยู่ในภพการงาน เขาเรียกว่าภพที่สิบ ภพองค์เกณฑ์พิเศษของชาว ราศีพฤษภ อีกทั้งดาวพฤหัสที่ทับลักษณ์นะคะ ก็น่าจะเริ่มขยับหรือเริ่มเดินหน้าแล้ว นะคะ ดาวพฤหัสคือดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวพฤหัสคือดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะ เริ่มเดินหน้าแล้ว ส่วนชาวพฤษภในช่วงนี้ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ คุณจะพบแต่ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความสำเร็จ ความก้าวหน้าต่างๆนะคะ อีกทั้งตัวเองเนี่ยดาวประจำตัวของคุณก็ยังได้ตำแหน่งมหาอุดในภพลาภะ อยู่ร่วมกับดาวเจ้าเรือนการงาน คุณจะมีโอกาสในเรื่องของรายได้ช่องทางการเงินมาจากงานงานทุกประเภท ใครที่รองานอยู่ก็จะมีโอกาสได้งานนะคะ งานใดๆที่ทำก็จะมีความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เป็นราศีน้ำดีบวกๆนะคะของชาวพฤษภเนี่ย เอ่อชื่อเสียงการทำงานนะคะต่างๆนานาก็จะเกิดขึ้นกับคุณเช่นกัน แล้วก็ช่วงนี้ดาวอาทิตย์ก็อยู่ร่วมกับดาวพุธนะคะ เป็นดาวคู่เจรจาการนัดหมายการตกลงติดต่องานใดๆก็แล้วแต่ก็จะสมหวังสมดั่งใจ ใครรองานใหม่ก็จะมีโอกาสได้งานใหม่ ใครรอรับการโปรโมท ก็จะมีโอกาสได้รับการปรับและก็โปรโมทด้วยนะคะ เอ่อเรื่องของการเงินดาวพุธก็คือคือดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวเสาร์เนี่ยนะคะดาวที่คู่ท่าเอ่อเป็นคู่ เจรจานะคะอยู่ร่วมกับดาวเสาร์เป็นคู่เสาพลนะคะต่างๆนานาเนี่ย เอ่องานนำพาเงินนะคะของชาวพฤษภ อะไรต่างๆนานาในเรื่องของการเงินของคุณช่วงนี้ก็จะราบรื่นขึ้นก็จะมีช่องทางรายได้ขึ้นงานการทำงานก็จะก็อาจจะหมายถึงอะไรล่ะ คุณอาจจะมีอะไรที่มันกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานเพราะช่วงนี้การเงินมันเข้ามานะครับส่วน บางท่าน ใครที่มีความคิดมีไอเดียอยากจะสร้างสรรค์งานโปรเจกต์ใหม่ๆโอกาสก็มาด้วย นะคะโอกาสก็มา ความคิดงานที่ต้องใช้ความคิดงานที่ต้องใช้สื่องานสื่องานต่างๆงานบันเทิงต่างๆนานาย่อมมีโชคการเงิน นะคะมีผลประโยชน์ในเรื่องของการค้าการขายธุรกิจติดต่อเจรจาพาทีอะไรก็สมหวังนะคะปลายเดือนนี้ดาวพุธจะไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ ก็น่าจะส่งผลดีกับคุณด้วยเพราะเป็นดาวคู่ธาตุและก็ดาวประจำตัวของคุณก็เป็น มหาอุดอีกนะคะบางท่านกำลังจะมีโอกาสงานใหม่ๆช่วงจังหวะนี้แต่ถ้าใครคิดจะลงทุนอะไรใหม่ๆก็ควรรอบคอบเพราะว่าพุธเนี่ยไปอยู่ร่วมกับราหู นะคะ ส่วน เอ่อบางท่านก็จะมีโชคไปเลยนะนะคะโชคและผลประโยชน์นะโชคและผลประโยชน์ การเงินเอ่อความรักคนมีคู่ <coughs> นะฮะคนมีคู่ ดาวคู่ของคุณนะถอยหลังมาที่ภพการเงิน ก่อนหน้านี้ได้ตำแหน่งนิดนะคะเอ่ออย่างน้อยๆอย่างน้อยๆคู่ก็จะส่งเสริมในเรื่องของการทำงานหาเงินของคุณหรืออยู่เบื้องหลังคุณได้ นะคะแต่บางท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายกับคู่เช่นกันนะนะคะเพราะว่าดาวอังคารภพนี้มันเป็นมันเป็น ปัญหาหรือคู่ตรงนี้อาจจะหมายถึงคู่ค้าคู่เจรจาคู่หุ้นส่วนนะคะ ความรักคนที่มีปัญหาก็ระวังคนที่ไม่ใช่คู่จะมาสร้างปัญหาให้กับตัวเองทีนี้เรามาดูกันนะว่าครึ่งเดือนนี้ของชาวพฤษภนะคะจะเป็นยังไงบ้างภาพรวมแล้วเดี๋ยวเรามาเจาะลึกรายละเอียดกันนะคะ โชคค่ะ โอกาสการทำเงินค่ะช่วงนี้ตัวตนของคุณคุณมีพลังมากๆกระตือรือร้นเร่งงานทำงานนะคะเพื่อให้ได้โอกาสการเงินเข้ามา ส่วนบางท่าน ก็จะมองในมุมว่า บางทีคุณก็อาจจะมีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไรค่าใช้จ่ายในเรื่องของ คนใกล้ตัวนะคะแต่ก็ระวังขัดแย้งกับคนใกล้ตัวเช่นกันด้วยนะนะคะแต่ตรงนี้เขาฟ้องขึ้นมาให้ว่าเป็นโชคส่วนบางท่านก็จะมีในเรื่องของชีพจรรองเท้าการเดินทางด้วยนะคะชีพจรรองเท้าการติดต่อเจรจาการงานต่างๆนานาใครหวังได้รถใหม่ ใครคาดหวังได้รถใหม่มีโอกาสนะคะใครคาดหวังได้รถใหม่เนี่ย อ่าหรือ คุณจะจัดการบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของภาระหนี้สินคุณหรือเปล่าอันนั้นได้ส่วนชาวพฤษภค่ะใครที่อยากจะลงทุนทำงานร่วมกันกับคนในครอบครัวงานโปรเจกต์อะไรใหม่ๆงานใหญ่ๆอะไรอย่างนั้นนะคะก็จะมีโอกาสเช่นกันหรือคุณลงทุนทำมาแล้ว ทำอะไรมาแล้วก็แล้วแต่ นะคะถ้าเป็นถ้ากับคนในครอบครัวมันก็น่าพูดกันได้ถ้ามันมีปัญหาแต่ถ้าเป็นคนอื่น ก็จะมองว่าก็ระวังเกิดปัญหาในยิ่งยิ่งโดยเฉพาะในช่วงของปลายเดือนนี้ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดนะคะที่ดาวพุธจะย้าย ส่วนชาวพฤษภค่ะนะคะใครที่คาดหวังงานใหม่จะมีโอกาสมากๆในเรื่องของงานใหม่ๆเกิดขึ้น นะคะงานใหม่อะไรใดๆก็ได้ที่คุณคาดหวังแม้แต่กระทั่งว่าการลงมือการลงแรงทำด้วยตัวเอง นะคะส่วนบางท่านก็จะมีโชคงานเกิดขึ้นโชคตรงนี้อาจจะ คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของอะไรการโยกย้ายการปรับอะไรอย่างนั้นนะคะและที่สำคัญโชคการเงินต่างถิ่นแดนไกลด้วยบางท่านก็จะมีโชคการเงินต่างถิ่นแดนไกล นะคะงานที่คุณเหนื่อยหนักเหนื่อยทำมาทุกอย่างมันเริ่มมองเห็นทิศทางที่ดีขึ้นก่อนหน้านี้นะคะชาวพฤษภก็เราก็มองว่าคุณก็น่าจะเหนื่อยเหนื่อยทั้งเหนื่อยทั้งใจเหนื่อยทั้งกายด้วยนะคะก่อนหน้านี้ นะคะเหมือนคนทำอะไรก็ เกิดปัญหา มันหยุดนิ่งมันไม่ไปไหน <coughs> นะครับตรงนี้ก็น่าจะมีโอกาสส่วนใครหวังงานใหม่ค่ะโอกาสงานใหม่มา คุณอาจจะได้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาส่งเสริมคุณให้คุณได้โอกาสงาน นะคะให้โอกาสงานใหม่ๆเพราะฉะนั้นใครรองานใหม่ก็จะมีโอกาสส่วนใครที่จะตัดสินใจลงทุนอะไรใหม่ๆเขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าถ้าการลงทุนของคุณนะคะทุกอย่างมันก็ต้องรอบคอบสักหน่อยหนึ่งด้วยเช่นกัน ส่วนในเรื่องของ ปัญหา ก็ระวังนิดนึงปัญหา ปัญหากับใครก็ได้ที่คุณจะขัดแย้งเพื่อนร่วมงาน คุณคู่หุ้นส่วน ต่างๆได้หมดทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะรวมไปจนถึงความอารมณ์ร้อนความใจร้อนกับคนใกล้ตัวได้ใครก็ได้ที่เป็นคนใกล้ตัวคุณนะคะแม้แต่กระทั่งว่า แม้แต่กระทั่งว่าอาจจะ วงศาคณาญาตินะคะตรงนี้เกิดขึ้น <coughs> ส่วนในเรื่องของความรัก ชาวพฤษภในเรื่องของความรักเนี่ยคู่รักครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์เดินทางหรือได้ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะโปรเจกต์อะไรใหม่ๆร่วมกันอันนั้นถ้าได้ทำร่วมกันมันจะเป็นอะไรที่น่าจะดีนะคะน่าจะดีแต่บางคู่ก็จะมีปัญหานะคะบางคู่ก็จะมีปัญหาเช่นกันนะนะคะตรงนี้แต่มองเห็นว่าเอ๊ะจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนี่หรือคู่ของคุณก็ได้ นะคะหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณรู้สึกคุณมั่นใจคุณปรึกษาหารือกับคู่เนี่ย แล้วก็ให้คู่ส่งเสริมได้ไหมได้ระวังปัญหาทะเลาะผิดใจไม่เข้าใจกันด้วย นะคะ คนที่มีปัญหาความรัก ระวังเรื่องจะเกิดขึ้นใครก็ตามที่อยู่ในปัญหาความรักที่มีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงเข้ามาผัวพันก็ต้องควรระวังอย่าเลยหรือบางท่านมีปัญหาในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยเพราะบางท่านก็ทำอะไรร่วมกันกับแฟนก็เช่นกันก็ระวังปัญหาขัดแย้งกันหรือการพูดจานะคะปัญหาการพูดปัญหาคำพูดมันเป็นคู่ขัดแย้งนะคะก็ระวังในเรื่องของปัญหาคำพูดแต่ส่วนบางท่านมีเกณฑ์การห่างเหิน นะคะบางท่านจะมีเกณฑ์การห่างเหินช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ส่วนชาวโสด ชาวโสดช่วงนี้เหรอ เน้นงานดีกว่าไหม คุณอาจจะได้พบมิตรภาพใหม่ๆได้ค่ะมาจากการเดินทางได้ นะมาจากทางไกลได้บางท่าน ความรักทางเลือกใหม่ก็อาจจะมาในรูปแบบแบบไหนก็ให้ดูไว้ด้วยดูไว้ด้วยว่าเขามีเจ้าของเจ้าของหรือเปล่าเท่านั้นเอง นะคะก็ต้องดูนิดนึงส่วนบางท่านก็อาจจะได้คนมีตำหนิก็ได้ นะคะส่วนบางท่านก็เรียกว่า อืมจะใช้คำว่าไงดีความรักยังไม่พร้อมอารมณ์ประมาณนั้นนะคะยังไม่มีความพร้อมยังรู้สึกว่า วินาทีนี้ขอเน้นในเรื่องของงานและเรื่องของเงินนะคะของชาวพฤษภ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละเรื่องเลยค่ะของชาวพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังจะเป็นยังไงบ้างช่วงครึ่งเดือนหลังชาวพฤษภจะโชคดีในเรื่องของการมีโชคมีโอกาสในเรื่องของทำการทำเงินมีโชคในเรื่องของงานโอกาสงานนะคะโอ้อันนี้เด่นมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณได้ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ราศีปัสสาวะด้วยเกณฑ์พิเศษมากๆด้วยสถิตภพที่สิบ เพราะฉะนั้นอาทิตย์กับเสาร์ก็คู่ธาตุอีกใครที่ทำงานไปเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศการทางไกลอันนั้นก็โดดเด่นหรือคุณกำลังจะได้รับความเจริญความสำเร็จในเรื่องของงานโดยเฉพาะใครหวังงานใครรองานนะคะ มาดูในเรื่องของการงานของชาวพฤษภกันค่ะ งานจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ โอ้ ใครรองานคะ เดี๋ยวจะมีโอกาสได้งานส่วนบางท่าน จะมีเกณฑ์การเดินทางไกลหรือมีโอกาสได้งานต่างถิ่นแดนไกลเกิดขึ้น หรือการค้าการติดต่อทางไกลนะคะจะมีโอกาสที่ดีเจรจาพาทีอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ นะคะจะมีโอกาสที่แบบว่ามันมีความก้าวหน้า แล้วก็ช่วงนี้อารมณ์ตัวตนของชาวพฤษภก็สังเกตตัวเองดูด้วยว่าตัวเองอ่ะ กระตือรือร้นไหม นะคะอ่าลุยงานไหมสู้งานไหมตั้งใจทำงานไหมเนี่ยมันโอกาสมาทั้งนั้นเลยในเรื่องของงานส่วนใครที่รอข่าวดีการปรับโยกปรับย้าย นะคะก็จะมีโอกาสได้ปรับโยกปรับย้ายบางท่านก็ได้โอกาสปรับโยกปรับย้ายไปไกลๆเหมือนกันนะ นะคะตรงนี้ส่วนใครที่ต้องการงานทางเลือกใหม่ค่ะโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกำลังรออยู่ สิ่งที่ไม่เคยทำได้ไม่ได้ด้วย หรือคุณกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของงานคู่ขนานการเงินคู่ขนานได้การเงินอีกหนึ่งช่องทางรายได้ที่คุณจะ ที่คุณจะแสวงหาเงินนะคะตรงนี้ โอเคเด่นมากๆเลยค่ะงานไปเกี่ยวข้องกับทางไกลหรือใครต้องการเดินทางไกลโอกาสมานะคะโอกาสที่ดีมากๆส่วนใครรอการเปลี่ยนแปลงงานก็จะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงงานการเริ่มต้นงานกำลังจะเกิดขึ้น นะคะพ่อค้าแม่ขาย เจรจาพาทีนะคะช่วงนี้ นะคะเอ่ออาทิตย์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาทิตย์อยู่ร่วมพุธนะคะการเจรจาพาทีอะไรก็แล้วแต่ใครที่มีไอเดียความคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆในเรื่องของงานก็จะเป็นจังหวะที่ดีแต่การลงทุนอะไรก็แล้วแต่เราต้องมองถึงอนาคตมองถึงระยะยาว นะคะการลงทุนก็อย่าประมาทเท่านั้นช่วงนี้จะมีโชคค่ะในเรื่องของงาน นะคะจะมีโอกาสในเรื่องของงานส่วนบางท่านจะมีโอกาสในเชิงลักษณะที่ว่า คุณอาจจะได้ผู้ใหญ่เก่าๆที่เคยรู้จัก มาส่งเสริมคุณได้ในเรื่องของงานนะนะคะใครที่รองานใครที่ว่างงานเนี่ย ส่วนบางท่านมีโครงการมีความคิดเอ๊ะอยากจะปัดฝุ่นอะไรเก่าๆไหมขึ้นมาทำเนี่ยมันก็เป็นเงินเหมือนกัน นะคะก็สามารถทำเงินได้ด้วยอีกต่างหาก ความคิดของคุณน่ะคุณรู้สึกว่าเอ๊ะคุณเคยทำตรงนั้นมาแล้วก็ได้หรือคุณยังไม่เคยทำแต่คุณอยากจะทำนะคะมันก็น่าจะเป็นถึงเวลาที่คุณจะต้องเริ่มต้นแล้วเพราะดาวประจำตัวของคุณเป็นมหาอุดด้วย นะคะโอเคใครต้องการทำงานไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ย ธุรกิจ นะคะพันธุกรรมมาเนี่ยธุรกิจอสังหามีโอกาสมากๆเลยนะการจับบ้านรีโนเวทบ้านการเป็นเซลล์ขายบ้านนะคะการมีบ้านให้เช่าอะไรอย่างนั้นคุณจะมีโอกาสด้วยค่ะ นะคะ ในเรื่องของงานนะนั่นคืออีกหนึ่งเรื่อง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ในเรื่องของการเงินค่ะ คลิปนี้เสียงอู้อี้นะต้องขออภัยนะคะ ในเรื่องของการเงินการทอง ใครคาดหวังธุรกิจกิจการ มีโอกาสเติบโตมีโอกาสก้าวหน้าก็น่าจะถึงเวลาที่คุณจะต้องเติบโตก้าวหน้าแล้ว นะคะหมายถึงอะไรช่วงนี้ขยันหาเงินเพราะงานทำเงินเงินเริ่มเข้ามาทิศทางที่ดีก่อนหน้านี้นิ่งสนิทเลยใครรอเงินอยู่ บางท่านรอเงินอยู่นะคะ รอเงินบางอย่างรอเงินมาจากงานที่ทำก็ได้ ส่วนการเงินบางท่านจะมีเหตุค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไรบ้านหรือตัวเองต้องย้ายบ้านหรือตัวเองต้องทำบ้านแต่บางท่านน่ะค่าใช้จ่ายการทำบ้านของคุณมันอาจจะเป็นการทำบ้านในเชิงพาณิชย์ก็ได้ส่วนใครที่ต้องการเปลี่ยนแปลง สู่สิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆหาเงินช่องทางใหม่หรือคุณกำลังจะเรียนรู้ช่องทางรายได้หาเงินนะคะแต่อะไรใดๆแล้วอย่าประมาทโดยเฉพาะใครที่ต้องการเรียนรู้การลงทุนการเงินการลงทุนในลักษณะเชิงสุ่มเสี่ยงนะคะเสี่ยงโชคเออเขาเรียกว่าอะไรอะ ลงทุนแบบเสี่ยงนะคะคุณต้องเรียนรู้คุณต้องศึกษาหาข้อมูลให้รอบคอบเพราะปลายเดือนนี้ดาวพุธจะไปอยู่ร่วมกับราหู นะคะ ก็ <coughs> ต้องเรียนรู้ก่อน อย่าผีผามอย่าหุนหันอย่าปันแล่น นะคะ เอ่อไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาเกิดขึ้นส่วนบางเคสจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของอะไรเอ่ยสุขภาพร่างกายก็มีนะเท่าที่เห็น นะในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ในเรื่องของคนใกล้ตัว ใครที่มีลูกหลานบริวารก็น่าจะเป็นไปในลักษณะที่ว่าค่าใช้จ่ายกับลูกหลานบริวาร โดยเฉพาะปลายเดือนนี้ด้วย แต่คุณก็ยังมีเงินเข้ามาหมุนเวียน ใดๆจะใดๆจะบอกชาวพฤษภว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอยู่ตอนนี้คุณจะได้รับผลตอบรับกลับมานะคะและใครจะบุกเบิกลงทุนอะไรใหม่ๆโอกาสก็มาจริงๆนะคะโอกาสก็มา ส่วนพ่อค้าแม่ขายทักไปตั้งแต่ตะกี้นี้แล้วนะคะการเจรจาพาทีช่วงนี้การค้าการขายของคุณดีใครอยากจะเปิดร้านใหม่ขยับขยายร้านก็จะมีโอกาสนะคะเหนื่อยความรับผิดชอบใหม่ๆนะของคุณน่ะนะคะแต่มันจะแลกมาด้วยอะไรแลกมาด้วยความสำเร็จ นะคะต้องบอกก่อนว่าแลกมาด้วยความสำเร็จใครจะบุกเบิกร้านใหม่ใครจะเปิดร้านใหม่ ใครจะมองมองหาที่ทำกินอย่างเงี้ยโอกาสก็มาทั้งนั้น นะคะโอเคยิ่งโดยเฉพาะใครรองานใหม่อ่ะ ก่อนหน้านี้รอก็เงียบ ตอนนี้ข่าวดีเริ่มมาแล้วนะคะเริ่มมาแล้ว เอ่อข่าวดีเริ่มมาก็ต้องเป็นผลพลอยได้ก็เป็นผลโชคดีในเรื่องของการเงินที่จะตามมาเช่นกันทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหฉันจะสู้งานแล้วฉันจะลุยงานแล้วฉันจะเร่งทำงานละนะคะส่วนบางท่านก็จะมีโชคเงินโชคเงินตรงนี้อาจจะหมายถึงโชคการเงินมาจากงานใดๆของคุณก็ตาม นะคะงานใดๆของคุณก็ได้ โอเคช่วงนี้เป็นชั่วโมงทำเงินของชาวพฤษภนะคะ โอ้ จังหวะดีมากนะมันไม่ใช่เชิงจังหวะไม่ดีพันธุกรรมะงานมีความมั่นคงอะนะคะการความมั่นคงในหน้าที่การงานความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมันจะเกิดขึ้นความสำเร็จความลุล่วงไปได้ด้วยดีก็จะเกิดขึ้น นะคะ ความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศ โชคใหญ่ ชาวพฤษภเต็มตัวเต็มใจใครเหนื่อยทำอะไรมาแล้วก็จะมีโอกาสมีโชครับโชครับทรัพย์เจรจาพาทีก็รับโชครับทรัพย์ นะคะส่วนบางท่านจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆร่วมกันกับคนใกล้ตัวโอกาสก็มานะคะลงทุนธุรกิจอะไรใดๆก็ได้โอกาสก็มาใครรองานใหม่ก็จะสมหวังใครรอตัวเองปรับโยกปรับย้ายนะคะบางท่านได้ปรับโยกปรับย้ายไปไกลๆนะ นะคะส่วนบางท่านค่ะจะมีโชคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นโชคนอกเหนือจากโชคตรงนี้เป็นโชคการลงทุนเสี่ยงๆที่คุณลงเอาอะไรไว้มาไว้ก็ได้หรือคุณจะเสี่ยงโชคก็ได้นะคะตรงนี้ก็เรียกว่าโชคได้เช่นกันนะคะก็เรียกว่าโชคได้ อือฮึ ส่วนในบางท่านคิดจะลงทุน กำลังเริ่ม กำลังจะลง นะคะใครที่กำลังเริ่มกำลังจะลงการลงก็อย่าประมาทต้องตัดสินใจต้องให้รอบคอบทุกอย่างมันต้องมีอะไรที่มันเป็น เป็นลายลักษณ์อักษรข้อตกลงที่ชัดเจนส่วนใครที่อยากจะยื่นสินเชื่อมีความสำเร็จมากๆที่คุณจะยื่นสินเชื่อผ่าน ใครต้องการเอาตัวเองเป็นหนี้นะคะตรงนั้นได้ด้วยนะ นะคะ โอเคช่วงนี้โชคมาทั้งนั้นเลยค่ะส่วน ในเรื่องของ สุขภาพร่างกาย ระวังในเรื่องของอะไรเอ่ยปลายเดือน ก็ระวังในเรื่องของ บริวาร นะคะหรืออารมณ์หงุดหงิดกับบริวารหรืออารมณ์มีปัญหากับบริวารก็ได้ อาจจะแล้วก็ชาวพฤษภก็น่าจะมีในเรื่องของอะไรเอ่ย <coughs> เอ่อ ปัญหาตัวเองมีปัญหาอะไรก็ต้องไปปรึกษาหารือแพทย์อะนะครับปัญหาเหล่านั้นมันก็ได้มันก็จะได้หายด้วยในเรื่องสุขภาพร่างกาย นะคะ บางท่านเป็นโรคเครียดโรคคิดมากโรคคิดเยอะโรควิตกกังวล ว่าเอ๊ะงานที่เราทำไปการลงทุนอะไรไป เราจะได้ผลกำไรตอบมาไหมมันจะ ลงทุนแล้วตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไหม นะคะ ส่วน ใครที่มีปัญหาอะไรเรื้อรังมาคาราคาซังมาไปปรึกษาหรือแพทย์ค่ะแต่เราก็มองว่าคุณก็ดีขึ้น นะคะส่วนบางท่านไม่ได้เป็นปัญหาสุขภาพอะไรเลย บางท่านก็รู้สึกว่าตัวเองอึดอัดอยากจะลดหุ่นก็มีเท่าที่เห็น นะคะแต่ใดๆช่วงนี้นะคะใดๆช่วงนี้แล้วอะไรที่คุณไม่เคยได้โอกาสอะไรใดๆที่คุณรอคอยอะไรใดๆที่มันไม่ไม่ไม่ได้ข่าวดี ช่วงนี้โอกาสของคุณจะมานะคะเขาเรียกว่าโอกาสโชค แล้วก็บางท่านจะมีโอกาสรับทรัพย์จากเงินก้อนด้วย มาจากงานที่ส่งก็ได้งานที่คุณส่งให้ลูกค้าก็ได้หรือเงินที่คุณรอมานานแล้วก็ได้ นะคะ ดาวตัวเองเป็นสถิตภพลาภะเป็นหาอุดอะ มันก็คืออาจจะหมายถึงความเหนื่อยอะความเหนื่อยเพื่อให้ได้มาถึงซึ่งความสำเร็จ คู่รักครอบครัวค่ะคู่รักครอบครัวบางทีจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวกับคนใกล้ตัวนะหรือค่าใช้จ่ายไปกับผู้ก็ได้นะหรือตรงนี้คุณอาจจะกำลังได้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ได้ของใหม่เข้าบ้านได้นะคะของเก่าอาจจะชำรุดเสียหายหรือเราอยากจะปรับปรุงบ้านแล้วก็บางคู่อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางชีพจรรองเท้าด้วย ถ้าคุณไม่ได้เดินทางชีพจรรองเท้าคุณกำลังจะมีความคิดไอเดียอยากจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องของช่องทางรายได้อีกหนึ่งช่องทางการหาเงินออนไลน์การหาเงินตรงเนี้ยนะคะมันก็น่าจะมีโอกาสที่ดี นะฮะส่วนค่าใช้จ่ายก็น่าจะไปกับบริวารอยู่แล้วนะคะลูกหลานอยู่แล้ว มีอะไรก็ระวังปัญหาขัดแย้งแค่นั้น นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไร นะฮะนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงทำเงิน ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของการเดินทางไกลใครรองานใครรองานก็จะสมหวังสมดังใจ <coughs> จากการติดต่อ นะคะจากการติดต่อ ติดต่อสื่อสารติดต่ออะไรใดๆแหละนะคะใครรอการปรับโปรโมทข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นนะใครคาดหวัง นะคะใครคาดหวังการรอคอยการปรับโปรโมทการโยกการย้ายอะไรอย่างนั้นนะมีโอกาสมากๆชาวพฤษภในบางท่านจะมีจุดเปลี่ยนในเรื่องของบ้านทำบ้านซ่อมบ้านปลูกบ้าน นะคะได้ทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะตรงนี้ช่วงจังหวะนี้นะ มาดูสำหรับคนที่มีปัญหาความรักค่ะ คนที่มีปัญหาความรัก ดาวประจำตัวมหาอุด ดาวคู่ดาวความรักก็มหาอุด ดาวคู่สถิตภพการเงินบางท่านมีปัญหาต่อกันความไม่ชัดเจนอ่าแน่นอนหนึ่งแหละความไม่ชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์การมีคนอื่นเข้ามาพัวพันเพราะศุกร์ราหูเป็นคู่ลุ่มหลงคู่มัวเมา นะคะบางท่านก็มีอะไรปกปิดปิดบังต่อกันแต่ใครที่มีอะไรปกปิดปิดบังต่อกันก็ระวังความลับจะไม่มีในโลกนะคะอ่าส่วนบางท่านจะรู้สึกได้ว่าเอ๊ะ คนของเราทำไมเขาไม่ยอมชัดเจนสักทีหนึ่งเลยเขามัวแต่สนใจในเรื่องของอาชีพการงานความสำเร็จของตัวเองความรักยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมที่แบบว่าบ่งบอก มีสัญญาณดีๆเกิดขึ้นนะคะเพราะบางท่านก็โอ้โหอยากจะใช้ชีวิตร่วมแล้วอะบางท่านอยากจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวแล้วอะ แต่คบกันแบบเนี้ย มันเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมมันยังไม่มีอะไรคืบหน้าไปไหน นะคะ หรือคู่จะทำแต่งานล่ะ แต่บางท่านเราก็มองว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นซะมากกว่าสิ่งที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นสิ่งที่ไม่เคยไม่ใช่คนอื่น นะฮะสิ่งที่เป็นคนอื่นเข้ามาผัวพันเนี่ยคุณจะรับรู้ก็ต้องควรระวัง นะฮะแต่ถ้าคุณจะไปง้างปากเขาอย่าหวังว่าเขาจะตอบอะไรคุณเขาไม่ตอบหรอกค่ะ นะเขาไม่ตอบหรอก เขาปิดเก็บความลับเงียบกริบเลยฟอร์มจัดด้วย อือหือ ขอเก็บรวมกันแล้วกันนะเก็บรวมก่อน มาดูชาวโสดนะพฤษภนะคะ ชาวโสดพฤษภ มีคนมาชอบคุณนี่ หืม มีคนมาแอบชอบคุณนี่ เป็นการแอบชอบได้นะ เกี่ยวข้องในสายงานได้นะคะ หรือถ้าคุณไปชอบใคร เราก็มองว่า ถ้าคุณไปชอบใคร ก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานได้คนที่คุณติดต่อได้สังคมที่คุณสื่อสารต่างๆนานาได้ นะคะส่วนในบางท่านก็จะมีเพื่อนเก่าเข้ามาด้วยเท่าที่เห็น นะคะมีเพื่อนเก่า ถ่านไฟเก่าอะไรอย่างนั้นได้หมด ถ่านไฟเก่ามองไม่ค่อยเจอแต่เจอเพื่อนเก่า เจอคนรู้จักเก่าหรืออารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้เด็กมาชอบก็ได้มีการชอบเด็กก็ได้ นะครับชาวโสดแต่เด็กมาชอบอ่ะก็ต้องดูด้วยนะบางทีอายุแตกต่างมันเข้ากันได้ไหมอะไรได้ไหมแต่บางท่านให้เช็คโปรไฟล์ดีๆว่าเขาเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเขาโสดสนิทหรือเปล่าถ้าเขามีตำหนิมานั้นไม่เสียหายค่ะตอนนี้ชาวพฤษภมีโอกาสความรักความสัมพันธ์นะคะมีโอกาสได้เริ่มต้น มีโอกาสได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้พินิจพิจารณาน่ะ พินิจพิจารณาว่าเอ๊ะจะลองเลือกคบหากันไหมอะไรอย่างนั้น แต่ส่วนท่านใดที่คุยกันมาก่อนหน้านี้ละ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะความชัดเจนของคุณกับเขาเนี่ย มันก็อาจจะยกยกระดับขึ้นมานิดนึงก็ได้แต่บางท่านจะมองในมุมกลับว่าถ้าความชัดเจนที่คุยกันมาแล้วไม่มีการยกระดับขึ้นมานิดนึงเลยไม่มีอะไรที่ชัดเจนมากกว่าเดิมเลย ก็หมายถึงคุณก็ต้องมีทางเลือกใหม่ค่ะนะคะทางเลือกใหม่ความรักทางเลือกใหม่ก็กำลังจะเกิดขึ้น นะคะตรงนี้ ส่วนบางท่านจะมีโอกาสได้พบรักทางไกลนะ รักทางไกลรักต่างถิ่นแดนไกลได้ ต่างเชื้อชาติต่างศาสนาได้และก็เด็กด้วย บางท่านก็ได้เจอเด็กแต่บางท่านก็ไม่ได้ไม่ใช่เด็ก แก่ไปเลยก็มี นะคะแก่ไปเลยก็มีค่ะ นะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้โอเครักมาค่ะแล้วก็ช่วงนี้เสน่ห์แรงล้นเหลือมากๆเลยดาวประจำตัวเป็นมหาอุดดาวประจำตัวกับดาวศุกร์ดาวดวงเดียวกัน กับดาวดวงดาวความรักดวงเดียวกันบางท่านก็เสน่ห์แรงมีแต่คนอยากจะเข้าเข้าใกล้ นะคะอะไรอย่างนั้นแต่การเข้าใกล้ก็นั่นแหละนะคะถ้าคุณตัดสินใจว่าเอ้ยคนนี้สามารถชัดเจนได้อะคุณก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าอะไรยกระดับลองคุยกันอะไรอย่างนั้นและบางท่านก็จะโชคดีมีเพศตรงข้ามเข้ามาส่งเสริมเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนั่นคือบางท่านเป็นการคบหากันโดยเสน่หาเป็นการคบหากันแบบส่งเสริมอุปถัมภ์ก็ได้ เกื้อกูลกันก็ได้ในสายงานนะคะ งานโอกาสงานความสำเร็จในงานความคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆโอกาสการทำเงินก็เกิดขึ้นใครรองานก็ต้องได้งานใครรอเงินจากการทำงานก็ต้องได้เงิน นะคะช่วงนี้งานเงินมีความสำเร็จมีความสมหวังมีความสมปรารถนาแล้วก็จะมองว่าคุณกำลังจะมีโอกาสงานใหม่ๆเข้ามาก็ตรงที่ว่าความคิดของคุณก็ได้อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมได้นะคะงานที่สองงานที่สามควบคู่กันไปหมดได้แล้วก็ช่วงนี้ชาวพฤษภด้วยความสามารถของคุณด้วยพลังตัวตนของคุณด้วยนะคะในช่วงจังหวะนี้มีทั้งความสามารถในการจัดการบริหารต่างๆนานามีทั้งความสามารถในการค้าการขายการเจรจาขาพาทีใดๆใครทำงานเบื้องหลังใครทำงานสื่อต่างๆก็ส่งผลดีนะคะส่วนชาวพฤษภเนี่ยใครรอหวังมีบ้านก็จะมีโอกาสมีบ้านนะหรือบางท่านไม่ได้รอหวังมีบ้านแต่บางท่านต้องมีเกณฑ์การโยกย้ายและบางท่านก็มีธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับสังหาก็มีนะคะเพราะดาวพันธุ นะสถิตภพการงานเป็นองค์เกณฑ์ด้วยอ่าหมายถึงอะไรความมั่นคงในตัวเองแหละงานน่ะนะคะแต่อันนั้นคือนอกเหนือส่วนต่างที่บอกว่าบางท่านก็ได้เงินมาจากบ้านบ้านตัวเองมีบ้านให้เช่าอะไรก็ว่ากันไปอันนั้นก็ได้นะคะก็น่าจะประมาณนี้ของชาวพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ไว้ไปติดตามในคลิปอื่นๆกันใครที่เป็นชาวพฤษภพิมพ์เลขหกมาได้นะคะก็จะได้รับทราบว่าเออยังมี เอฟ ซี เนาะที่ติดตามอยู่ขอบคุณทุกๆท่านมากๆค่ะนะคะขอให้ทุกท่านมีความเจริญพฤษภต่อไปนี้คุณจะมีความเจริญแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวราหูจะย้ายมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ในรอบ สิบแปด ปีนะคะ คุณจะเด่นมากๆ คุณจะมีความมั่นคงมากๆ จากนี้ไป และดาวพฤหัสที่ทับลัคน์เนี่ยเริ่มเดินหน้า นะคะ อีกทั้งกลางปีดาวพฤหัสก็ไปสถิตภพการเงินอีก นะคะ โอ้มันส่งผลกันหมดเลยอะ ของชาว พฤษภขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ